ครับ สวัสดีครับ เรายังคงอยู่ในหัวข้อเรื่อง Microsoft Word อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการทำ Mail Merge นะครับ เพื่อใช้ในการทำเอกสาร Copy หลายๆ Copy ที่เป็นแบบฟอร์มเดียวกันนะครับ ซึ่งผมได้ทำตัวเอกสารออกมาให้ หนึ่ง อันนะครับ ก็คือตัวอย่าง Mail Merge ในทางด้านขวาอันนี้นะครับ อีกอันนึงครับจะเป็นไฟล์ที่เป็นเก็บ Contact เก็บรายละเอียดต่างๆ ซึ่งเราสามารถทำในไฟล์ Excel ได้นะครับ ดังตัวอย่างครับ เราจะมีชื่อ มีนามสกุล มีตำแหน่ง แล้วก็มีชื่อหน่วยงานนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทำการ Download จากไฟล์ที่ผมเตรียมไว้ให้ได้นะครับ ทีนี้ครับ การทำ Mail Merge ทำยังไง การทำเอกสารซ้ำๆทำยังไงนะครับ ให้เราดูครับ ตอนนี้เราทำการเตรียมเอกสารไว้ละนะครับ โดยตัวอย่างของเรานะครับ เราจะทำการเรียน เรียนใครครับ เรียนชื่อนามสกุลตรงนี้นะครับ เรื่องอะไร เรื่องเชิญประชุม แล้วก็รายการเนื้อหาปุ๊บนะครับ สุดท้ายครับ ผมจะใส่ไปในส่วนของ Auto Res Accept Response ตรงนี้นะครับ โดยเราจะใส่ให้เขาเซ็นชื่อตรงนี้ แล้วก็มี position มีตำแหน่งของเขา และตามด้วยหน่วยงานของเขานะครับ อันนี้คือเราจะทำตามนี้นะครับ วิธีการทำ Mail Merge นะครับ เราก็เริ่มที่ตอนแรกเลยครับ เราเข้าไปที่เมนูที่ชื่อ Mailing ก่อนเลยครับ ไป Mailing นะครับ จากนั้นครับ ในหัวข้อในเมนู Mailing ให้เราเลือก Select Recipient ก่อนนะครับ เราจะต้องไปเลือกตัว Data ที่เรามีการเก็บเอาไว้นะครับ ก็คือเราไปเรียก Excel นี้ขึ้นมานั่นเอง ผมก็เลือก Select Recipient จากนั้นครับ ผมเลือก Use an Existing List ครับ คือเรามีตัวเอกสารเก็บไปละ เรามี Data เก็บไปละ ผมก็เลือก Use Existing List ขึ้นมา จากนั้นครับ ผมก็เลือกไปที่ไฟล์ที่เราทำการเก็บครับ ผมเก็บอยู่ใน Mail Merge นะครับ ชื่อไฟล์ Excel ชื่อ Mail Merge ผมเลือกเสร็จเขาก็จะถามครับว่าจะเอา field อันไหนอาจจะเอาชีตไหนของไฟล์อันนี้ ผมมีชีตเดียวครับ คือชีตหนึ่ง ผมกดโอเคครับ จากนั้นครับ ตัวหน้าตาของ Mail Merge ก็จะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งโดยเมนูที่อยู่ทางด้านขวาตรงนี้ ก็จะกลายเป็นสีเข้มๆขึ้น หมายความว่าเราสามารถใช้งานมันได้แล้ว จากนั้นครับเราจะต้องการเอาชื่อเอานามสกุลเอาข้อมูลต่างๆ มาใส่ในเอกสารของเราทำยังไงนะครับ วิธีการใส่ครับ ให้เราเลือกไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการใส่ก่อน ยกตัวอย่างเช่นครับ ผมจะใส่ชื่อหลังจากคำว่าเรียนนะครับ ผมก็เมาส์ไปไว้ตรงนี้ให้เป็น cursor ตรงนี้ จากนั้นครับผมเลือก insert merge field ครับ drop down ลงมาครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ตรงนี้ครับกับตรงด้านซ้ายครับ เหมือนกันใช่ไหมครับ name surname position และ company เหมือนกันเป๊ะเลย ผมต้องการใส่ชื่อก่อน ผมเลือกชื่อไป จากนั้นผมเคาะเว้นวรรคหนึ่งทีครับ ผมใส่นามสกุลต่อนะครับ ทีนี้เพื่อให้ความเพื่อให้เราสามารถเห็นได้ชัดถึงความแตกต่างนะครับ ผมขอทำไฮไลท์เก็บเอาไว้หน่อย เวลามัน merge เสร็จเราจะได้เห็นนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงครับ จากนั้นครับผมจะใส่ตำแหน่งใช่ไหมครับ ผมจะใส่ position ผมกดใส่ position ก็เลือกไปตรงนี้นะครับ ต่อจาก accept response นะครับ ผมเลือก insert merge field เลือกไปที่ตำแหน่งครับ ผมจะให้เขาใส่ตำแหน่งตรงนี้ ผมเคาะหนึ่งทีครับ ผมใส่ company ครับ หน่วยงานครับ อีกหนึ่งทีนะครับเพื่อความจะได้เห็นข้อแตกต่างนะครับ ผมขอไฮไลท์ไว้นิดนึงครับ เราจะได้สังเกตเห็นถึงความแตกต่างนะครับ โอเคครับ ผมใส่เรียบร้อยแล้วใส่ชื่อนามสกุล ใส่ตำแหน่งและใส่หน่วยงานเสร็จเรียบร้อย จากนั้นครับถ้าเราทำการ merge merge ตัวเอกสารอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกด finish and merge แล้วก็ดูไปได้เลย หรือถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เรายังไม่ชัวร์เราขอ preview result ก่อนได้ไหม ผมกด preview result ได้ครับ เป็นไงครับ ผมกด preview result เสร็จเรียบร้อยครับนะครับ ชื่อคนแรก Rebecca Didio ขึ้นมาให้แล้ว ผมลองกดขวาไปหนึ่งคนครับเป็นไงครับ Stevie Hello ตำแหน่ง Officer สอง Company B เห็นไหมครับ เราได้มาละ สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ นะครับ มี สิบ คน ในที่นี้มี สิบ คนก็จะขึ้นมาทั้งหมด สิบ คนนะครับ ทีนี้ครับ ผมขอ stop preview อันนี้ก่อน จากนั้นผมขอเซฟไฟล์อันนี้ไว้นะครับ แล้วเราถ้าหากเรา merge อันนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเลือก finish merge ตรงนี้ครับ ผมก็ finish merge ครับ ทีนี้มันก็จะสามารถให้เราเลือกได้เลยครับ ว่าเราต้องการ print document อันนี้ไหม ถ้าเราต้องการ print กดก็ print ออกได้ ก็จะออกเป็นที่เครื่อง print แล้วก็จะเป็นเอกสารทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราต้องการทำอย่างอื่นจะส่งเมล เราก็สามารถ send mail ไปก็ได้ หรือผมจะทำเป็นเอาไฟล์อันนี้ให้ออกมาเป็นไฟล์ Word ตามจำนวนคนเลยนะครับ ผมมี สิบ คน ผมก็กด finish merge เลือก edit individual document ครับ เขาจะถามว่าเอาไหมหมดไหมผมกดหมดครับ ผมกดโอเคครับ มันจะเปิดหน้าต่างขึ้นมาใหม่หนึ่งอันครับ เราดูสังเกตครับ ดูด้านล่างครับ page number มีทั้งหมด สิบ คนครับ คนแรก Rebecca อ่ะผมขออ่าด้านซ้าย คนแรก Rebecca ใช่ไหมครับ คนที่สอง Stevie ตรงด้านตรงตามด้านซ้ายนะครับปึ๊บคนที่สาม มาริโก จนคนสุดท้ายครับ สิบ ท่านครับ เทรอนอะไรสักอย่างนี่ครับ สิบ คน Officer สิบ Company J ครับ เราก็ได้เอกสารตัวไฟล์ Word ที่เป็น Mail Merge ทั้งหมดตามที่เรามี Contact ที่เก็บเอาไว้ได้ ทีนี้ครับผมขอปิดหน้านี้ไปก่อนครับ ผมไม่เซฟครับ จากนั้นครับผมขอปิดไฟล์นี้ไปด้วยเลยครับ แล้วผมก็ผมเซฟไว้ก่อนนะครับ ผมขอเพิ่มนิดนึงครับ สมมุติว่ามีอาจารย์ผู้ฟังนะครับ ผู้ผู้ฟังรู้สึกว่า เอ้ย เนี่ยมันเดิมทีเรามี สิบ คน เกิดในอนาคตเรามี contact เพิ่มมาอีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมขอเพิ่ม contact อีกสักประมาณ กี่คนดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมเพิ่ม ห้า คนนะครับ ผมเพิ่ม ห้า คน กด ผมเพิ่มมีคอมมีข้อมูลเพิ่มมา ห้า คนละ Officer ผม Copy แบบเร็วๆเลยนะครับ อ่ะ อย่างนี้เสร็จนะครับ ผมกด Save จากนั้นครับ ผมลองเปิดไฟล์ตัว Mail Merge ขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ เมื่อกี้ Mail Merge อันนี้หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ละ อ่ะ น่าจะใช่ครับ ผมกด Mail Merge ขึ้นเปิดมันมาอีกทีครับ มันจะถามครับว่าต้องการเปิดจริงไหมอ่าผมต้องการเปิดผมกด yes ไปครับ อ่า ผมแบ่งสองหน้านะครับ ตอนนี้มี user ทั้งหมด สิบห้า คนนะครับ ตอนแรกเรามี สิบ คน ทีนี้พอเรามีการเพิ่มข้อมูลเป็นในนี้แล้ว สมมุติว่าถ้าเกิดเรามีข้อมูลใหม่ปุ๊บ เราต้องการ merge อีกทำยังไงครับ ผมลองกด preview แล้วไปหน้าสุดท้ายดูครับ เห็นไหมครับ จากตอนแรกมี สิบ คน ตอนนี้เป็น สิบห้า คนแล้ว เราลองเช็คดูว่ามันจริงหรือเปล่า ผมลองกด individual นะครับ ลองเช็คดูครับว่าหน้าสุดท้าย นี่ครับ page หนึ่ง of สิบห้า ครับ หมายความว่ามี สิบห้า คนแล้วมี สิบห้า หน้า เช็คดูครับเพื่อความชัวร์ครับว่าคนสุดท้ายชื่อ อะไรเนี่ยครับ เลต้า ทาบาหรือเปล่านะครับ นี่ครับ หน้าสุดท้าย เลต้าทาบา ตำแหน่ง Officer สิบห้า Company J อันนี้นะครับก็เป็นวิธีการใช้ Mail Merge ในการทำเอกสารที่มีลักษณะซ้ำๆซ้ำๆกันนะครับ เราสามารถใช้ Mail Merge อันนี้ทำงานได้ นะครับ โอเคครับ ในส่วนของ Mail Merge อันนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ